ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาเก็บบักทันเนาะ เก็บบักทันอยู่ป่าของแม่ศรีพะไว มื้อนี้ก็ยังได้หลายครับ บักทันครับ ครับ เก็บกันไปเรื่อยเนาะ ครับ บักทันครับ เก็บบักทันนำกันนะครับ เป็นไงเนาะ เมื่อวานนี่เลขมีผู้ถืกบ่เนาะครับ หวยรัฐบาลเมื่อวานมีผู้ถืกบ่เนาะ ครับ ผู้ถืกก็ดีใจนำเนาะ ผู้บ่ถืกก็บ่ต้องเสียใจ เพราะว่างวดหน้าก็ยังมีอีกเนาะครับ งวดหน้ายังมีอีก ครับ มื้อนี้ก็มาเก็บบักทันเนาะครับเนาะ คือเพิ่นกำลังตัดต้นมันถิ่ม ตัดง่าตัดแหนงเนาะ ตัดง่าตัดแหนงให้ป่งยอดใหม่ มื้อนี้บักทันก็ยังได้หลายอยู่ แต่แอดก็มาขอเก็บนำเพิ่น เก็บไปกินเนาะ เพราะว่าเพิ่นโละแล้ว บักทันยังได้หลายอยู่ครับ บักทันครับ ครับ ผู้ใดอยากมาเก็บนำกันเด้อ ผู้ใดอยาก ครับ ยังเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่เนาะ บักทัน นี่ครับ แต่แซงนี่ก็ พวงนี่ก็สี่หน่วยครับ แซงนี่ก็สี่หน่วยเนาะ ครับ บักทันยังหลาย ผู้ใดอยากมาเด้อครับเด้อ ช่วงนี้เพิ่นก็ตัดแหนงเนาะ ตัดแหนงถิ่มให้อาศัยให้ป่งแหนงใหม่ เพิ่นก็สิคั่วเอาใหม่เนาะ ครับ ครับ ด้านเทิงๆ เนาะ ด้านเทิงๆ หมากยังหลายอยู่ นี่ครับ บักทันครับ แต่หน่วยใหญ่เนาะ ครับ งวดหน้ามาลุ้นนำกันใหม่เนาะครับเนาะ งวดนี้ผ่านไปก็คงที่ว่าเสียใจ ผู้บ่ถืกเนาะ ผู้ถืกก็ดีใจนำ ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ถ้าหากถูกใจเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับ แอดก็สิได้สรรหาตัวเด็ดๆ มาให้ท่านผู้ชมชมคือเก่าละแต่ละคลิปเนาะ นี่ครับ หมากทันเนาะ หมากทันยังหลายอยู่เนาะ หมากทันแม่ศรีขนาดอยู่เคียมดินเลยครับนี่ หย่อนลงมาเคียมดินเนาะ หย่อนลงมาเคียมดินก็เก็บเอา คือช่วงนี้เพิ่นโละ เพิ่นโละเนาะครับ เพิ่นบ่เก็บขาย ช่วงนี้เพิ่นโละ เพิ่นสิตัดต้นออกแล้วก็ให้มันป่งใหม่เนาะ แต่บักทันก็ยังได้หลายอยู่ เดี๋ยวหน้าอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่นี่ล่ะ ยังได้หลายอยู่แต่ละต้น ครับ แอดก็เก็บฟ้าวๆ เนาะ ท่านผู้ชมคงตาลาย นี่ครับ ครับ ช่วงนี้ก็ยังปั้นถ้ำจำลองอยู่เนาะครับ อยู่วัดป่านาดูน เฮ็ดเป็นโขดหิน ก้อนหินทั้งหลังถ้ำเนาะ ช่วงนี้เฮ็ดเป็นก้อนหินทั้งหลังถ้ำ ปั้นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกกับปู่เทพโลกอุดรก็แล้ว แล้วก็เลยเฮ็ดก้อนหินทั้งหลังถ้ำ โขดหินเป็นก้อนหินเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เลย <coughs> เห็นพ่อไวเพิ่นมาตัดแต่งกิ่งต้นบักทันก็เลยได้มาขอเนาะ เพราะว่าหมากมันก็ยังได้หลายอยู่ ขอไปกิน ขอไปครูบาอาจารย์เพิ่นสันนำ เพราะว่าพระเพิ่นก็หลายองค์เนาะ อยู่ในวัด พระเพิ่นก็มีอยู่ห้ารูปครับ เก็บเข้าไปถวายเพิ่นนำ เพราะว่าบักทันช่วงนี้มันบ่มียาพิษอิหยังดอกครับ เพิ่น มันก็บ่ได้คิดนำยาเนาะ เพิ่นครอบมุ้งอยู่ ครอบมุ้ง เพิ่นหัวก็เอามุ้งลงเนาะ เพราะว่าปลอดสารพิษ บักทันเพิ่น ครับ บักทันยังหลายเนาะครับเนาะ บักทัน เก็บลบหน้าลบหลังต้นเดียวก็ได้เป็นคุ ครับ ถ้าหากท่านผู้ชมถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะ แอดก็สิได้สรรหาสิ่งต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมชมกัน แต่ละคลิปแต่ละคลิป วันที่ 16 มีนาก็มาลุ้นนำกันใหม่เนาะครับ เดี๋ยวแอดก็สิได้สรรหา ผู้ใดถืก ผู้ใดรวย แอดก็สิได้สรรหาเอาตัวเด็ดๆ นำเขาเจ้ามาลงให้ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันอีกเนาะ งวดหน้า งวดนี้บ่ถืกก็บ่ต้องเสียใจเนาะครับเนาะ งวดหน้ายังมีเนาะ งวดหน้ายังมี ครับ ท่านผู้ชมเก็บบักทันนำกันครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนี่นะครับเด้อ ถ้าหากถูกใจเนาะ กดตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป แอดก็สิได้สรรหาเอาสิ่งต่างๆ กับตัวเด็ดๆ มาฝากคือเก่าหั่นละ มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเก็บบักทันของพ่อไวแม่ศรี เพราะว่าเพิ่นตัดง่าออกเนาะ เพิ่นสิให้มันป่งใหม่ เวลามันป่งใหม่แล้วก็สิเป็นหมากดี ต้นก็สิบ่สูงเนาะ ต้นก็สิบ่สูง เวลาเก็บมันก็สิเก็บง่าย ครับ ช่วงนี้ก็เก็บบักทันเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากมาเก็บนำกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากมาเก็บนำกันบักทันครับ เพราะว่าช่วงนี้แอดก็ <coughs> เห็นเพิ่นฮ้านเนาะ เห็นเพิ่นฮ้านก็เลยมาขอเก็บนำเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ เพิ่นบ่แพง เฮ็ดแต่มันนั่น บ่ได้มาเก็บโดนแล้วเนาะครับ มันเน่า มันสุกหลายมันก็เน่าเนาะ สุกหลายมันก็เน่า ครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานอยู่วัดป่านาดูนเนาะครับเนาะ พุ้นครับ เจ้าของเพิ่นก็ฮ้านอยู่พุ้นเนาะ เพิ่นแต่งกิ่งออก เพิ่นตัดแล้วแล้วก็สิให้เหลือแต่ตอ ก็สิป่งใหม่ <coughs> เวลาป่งใหม่แล้วเฮาก็คั่วเอา ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เนาะ ช่วงฝนมา เดือน 4 เดือน 5 คือเดือน 3 ช่วงนี้ก็ยังตกอยู่เนาะครับ มันก็ตกเซาหว่าง 2-3 มื้อนี่ล่ะ ครับ เพิ่นก็สิเตรียมไว้ให้มันป่งแหนงใหม่เนาะครับ ป่งแหนงใหม่แล้วก็เฮาก็คั่วเอาใหม่ เวลาเฮาคั่วแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เนาะ ใส่ปุ๋ยให้ หมากมันใหญ่แล้วเพิ่นก็สิเอามุ้งขึ้นครอบ พอแต่เอามุ้งออก พอแต่เอามุ้งออกหมากก็แมงเนาะครับเนาะ แมงเจาะ ก็เก็บไปแน่ก็ถิ่มไปนำ เพราะว่ามันมีแมงเจาะเนาะครับ หน่วยใดแก่น หน่วยใดแก่นเฮาจั่งเอา ช่วงเพิ่นเอามุ้งออกแมงมาเจาะ เก็บเอากับถิ่มก็ส่ำๆ กันเนาะครับ พุ้นครับ บักทันเพิ่น ทันยังหลายเลยครับ บักทัน ชมบักทันนำกันครับ ครับ มันเป็นแมงเนาะ คันเอามุ้งออกแล้วมันก็เป็นแมง แต่บักทันก็หลายหลายครับ บักทัน ครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะครับเนาะ ที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป แอดก็สิสรรหาเอาสิ่งต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมมาลุ้นมาชมนำกันเนาะ เป็นหวยรัฐบาล แอดก็สิได้ไปสรรหาตัวเด็ดๆ นำท่านผู้ชมที่เขาถืกอยู่บ่เซาเนาะ ท่านผู้ชมถืกอยู่บ่เซา แต่ละคนแต่ละคนก็สิไปเอานำแต่ละคนมาลงคลิปให้ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกัน งวดต่อไป งวดนี้ผ่านบ่ถืกก็คงถือว่าเสียใจเนาะครับ งวดหน้าเฮาเอาใหม่ครับ บักทันยังหลายเนาะครับเนาะ งวดหน้าเฮามาลุ้นนำกันใหม่ แอดก็สิได้สรรหาตัวเด็ดๆ มาให้ท่านผู้ชมลุ้นหวยรัฐบาลนำกันคือเก่าล่ะเนาะ ครับ มาเก็บบักทันนำกันครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานอยู่วัดป่านาดูน กำลังแต่งถ้ำจำลองเนาะครับ กำลังแต่งถ้ำจำลอง เฮ็ดเป็นโขดหินอยู่ทางหลังถ้ำเนาะ เป็นโขดหินใหญ่ ถ้ามีผู้สนใจเนาะครับเนาะ อยากได้ไปปั้นใส่ตามวัดตามวา แล้วก็ติดต่อแอดได้ครับ เบอร์โทร 099 099 123 9860 099 123 9860 เบอร์โทรเนาะ ถ้าหากสนใจอยากได้ไปปั้นใส่ตามวัดตามวา ปั้นสิ่งต่างๆ ที่เฮาอยากได้เนาะ ก็มาติดต่อแอดได้ ปั้นได้ทุกอย่างครับ ครับ ช่วงนี้ก็อยู่ใกล้ทางเนาะครับเนาะ อยู่ใกล้ทาง ใกล้ๆ เมรุเพิ่น วัดป่านาดูน ครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ผู้เข้ามาชมในคลิปช่องสังวาลงานปั้นเนาะ ครับ พาไปเบิ่งวิธีเพิ่นตัดเนาะ วิธีเพิ่นตัด นี่ครับ วิธีเพิ่นตัดเนาะ เพิ่นสิเอาเหลือไว้บ่ยาว เหลือไว้สั้นๆ เนาะ เห็นปงใหม่ ปงใหม่ตามง่าขึ้นมาเป็นสองสามแหนงก็เอาเนาะ เพิ่นบ่เอาหลายแหนง เพิ่นเอาสองสามแหนง เพิ่นตัดออก ครับ ช่วงนี้เพิ่นกำลังตัดอยู่เนาะครับ เพิ่นสิแต่งใหม่เนาะ แต่งใหม่ ครับ ช่วงนี้เพิ่นก็กำลังพากันเฮ็ดเนาะ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ผู้เขาไม่ชมในคลิปของช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆถือเลขถือหวยงวดที่มาวันที่ 16 มีนาเนาะ สุขีสุขขัง สตังค์เหลือถงเหลือไทยแล้วครับเด้อเหลือใส่เหลือซอยวิทย์หนีวิทย์สินเนาะ สวัสดีครับ